คลิปนี้ผมจะมารีวิวและทดสอบสว่านโรตารี่ไร้สาย MASARU SCDR-170 ให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับ นี้เป็นรุ่นใหม่นะครับแรงขึ้นกว่าเดิม ก่อนจะไปดูเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคร่าวๆกันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ 20 โวลต์ Power Turbo 10 CELL มอเตอร์เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ความเร็วรอบ 1,800 รอบต่อนาทีอัตราการกระแทกสูงสุด 5,100 ครั้งต่อนาที แรงกระแทกสูงสุดอยู่ที่ 2.8 จูล ความสามารถในการเจาะเจาะได้ถึง 26 มิลลิเมตร มอเตอร์ไร้แปรงถ่านอายุการใช้งานยาวนานขึ้น ปรับระดับความเร็วได้ถึง 3 ระดับ ดีไซน์จับถนัดมือควบคุมง่าย ใช้งานได้ 3 โหมด เจาะเจาะกระแทกและโหมดสกัด เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรให้บ้างและก็ใช้งานอย่างไร ตัวกล่องก็จะเป็นกล่องพลาสติกกันกระแทกแบบนี้นะครับ ก็จะเจอกับคู่มือแล้วก็ใบรับประกันนะครับ เราสามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้เลย ดอกสว่านดอกสกัด ครบชุด แบบว่าใช้งานได้เลย ด้ามจับเสริม แท่นชาร์จแบตเตอรี่ 1.5 แอมป์แบตเตอรี่ 20 โวลต์ 4 แอมป์ 1 ก้อน มีไฟบอกสถานะ 2 ฝั่งแบบนี้เลยนะครับ กดเช็คสถานะตรงนี้ได้เลย ไฟก็จะขึ้นแบบนี้ และนี่ครับพระเอกของเรา ตัวสว่านโรตารี่นะครับ ปรับได้ 3 โหมดผมจะมาทดลองเจาะนี่นะครับ เป็นเจาะพื้นปูนนะครับ เพื่อจะเสียบเหล็กหนวดกุ้งนะครับ ผมจะก่อผนังก่ออิฐนะครับ ผมจะต้องเจาะแล้วก็เสียบเหล็กก่อนนะครับ ก็ปรับไปโหมดเจาะกระแทกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาทดลองโหมดสกัดนะครับ โดยดอกสกัดมีมาให้ 2 แบบนะครับ แบบแบนแล้วก็แบบแหลมนะครับ เริ่มจากแบบแบนก่อนนะครับ วิธีใช้ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะไล่สกัดเศษขี้ปูนที่ข้างกำแพงนี้ออกให้หมดเลยนะครับ ปรับไปโหมดสกัดครับ นะครับ ปรับเสร็จแล้วทีนี้ถ้าเราปรับโหมดสกัดแล้วตัวดอกมันจะหมุนไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าองศามันไม่ได้ที่เราต้องการนะครับ เราก็ปรับตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ปิดมาเสร็จแล้วเราจะสามารถหมุนได้นี่เห็นไหมเราก็หมุนได้เลยนะครับ เมื่อเราได้ตำแหน่งหรือว่าองศาที่ต้องการแล้วเราก็ล็อกไปโหมดสกัดเหมือนเดิมนะครับ มือจับเสริมเหมือนกันนะครับ ตามต้องการ แล้วก็ทำการสกัดได้เลยนะครับ นี่ก็ได้องศาพอดี ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการใช้ดอกสกัดแบบแบนนะครับ สกัดเศษขี้ปูนตามข้างกำแพงนี้ออกนะครับผมก็ ถือว่าความแรงใช้ได้เลยนะครับ แล้วต่อไปจะไปลองดอกแหลมกันนะครับ ถอด โอเคไปลองกันครับ เรียบร้อยครับนี่คือผลงานของโรตารี่ MASARU มาดูแบตกันนะครับแบตยังไม่ยุบเลยนะครับ3 ขีด ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับเน้นเจาะปูนแล้วก็สกัดเป็นหลักนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวแล้วก็ทดสอบสว่านโรตารี่ของ MASARU นะครับหากเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะหาไว้ติดบ้านไว้ใช้งานหรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เป็นช่างอาชีพแล้วต้องการหาสว่านโรตารี่เป็นชุดเริ่มต้นนะครับโรตารี่ MASARU นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับสามารถกดดูได้ที่ตะกร้าตรงนี้หรือพิกัดใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ